สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างคัน อีบิ กับคัน DXR ครับ ซึ่งหลายคนสับสนว่ามันแตกต่างกันยังไง ระหว่างคัน อีบิ กับคัน DXR ซึ่งเป็นค่ายเดียวกันนะครับ ค่ายโปกีครับ ถ้าใครไม่รู้รายละเอียดผมเชื่อว่าต้องหลงแน่นอนครับ ตอนแรกๆผมก็หลงครับว่ามันต่างกันยังไง คันไหนคือ อีบิ คันไหนคือ DXR ก่อนอื่นเรามาดูคัน อีบิ ครับ คัน อีบิ ซึ่งคันนี้เป็นระยะ 1.8 ครับ เป็นคันจากประเทศไต้หวันครับ ส่งตรงมาจากประเทศไต้หวันเลยครับ มือหนึ่งยังไม่แกะซีลเลยครับ คิดดูครับ นี่ครับ ส่งตรงจากประเทศไต้หวันยังไม่แกะเลยครับ ยังไม่แกะซองเลย มือหนึ่งแน่นอนครับ และอีกคันหนึ่งครับ คัน DXR ครับ DXR รุ่นเก่าครับ เป็นด้ามกลม ซึ่งมือหนึ่งในประเทศไทยน่าจะไม่มีแล้วครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่แกะซีลเลยครับ เนี่ยครับ ยังไม่แกะถุงที่แพ็คออกมาเลยครับ เป็นคันจากไต้หวันแท้ๆครับ 100% แน่นอนครับ ยังไม่แกะซีลเลยครับ มือหนึ่ง DXR ของแท้ครับจากไต้หวัน 100% และอุปกรณ์ที่ผมหามาในวันนี้ครับ เวอร์เนียคาลิปเปอร์แบบดิจิตอลครับ ลงทุนซื้อมาเลยครับ เพื่อที่จะประกอบการรีวิวคันครับ เครื่องมือวัดละเอียดแบบดิจิตอลผมก็ทำการแกะครับ เปิดซิงครับ เราจะมาเริ่มจากคัน DXR ก่อนครับ พอแกะออกมานะครับ ในกล่องก็จะมีซองกำมะหยี่สีดำ สไตล์คันโปกีครับ จะมีซองกำมะหยี่สีดำ ด้ามจะเป็นสีเทาครับ ส่วนขอบด้านบนกับตูดจะเป็นสีดำครับ คั่นระหว่างสีดำกับตูดสีเทาครับ เป็นด้ามกลม แล้วตัวแบงค์ครับ แบงค์จะเป็นสีดำ เขียนระยะ 180 ครับ ก็คือความยาวของคันครับ 180 เซน แล้วก็จุกจะเป็นสีเทาครับ พอเราขันตูดออกมาครับ เราขันตูดออกมา แบงค์ด้านในครับจะเป็นสีดำล้วนครับ แบงค์ด้านในจะเป็นสีดำล้วน ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ 98% รวมกับใยแก้ว 2% ครับ ท่อนแรกครับจะมีไหมแล้วก็ติดปลายแบริ่งมาครับ นี่คือท่อนที่ 1 ติดปลายแบริ่งมาเรียบร้อยครับ ปลายแบริ่งก็คือมันจะสามารถหมุนรอบตัวเองได้ครับ พอเวลาเราตกแล้วออกมันพัดทุ่นเราหมุนนะครับเช่น ทุ่นตัวหนอนครับ พอเวลาเราหมุนปลายแบริ่งมันก็จะหมุนรอบตัวเองครับจะทำให้สายไม่เป็นเกลียวครับ นี่ครับท่อนแรกท่อนที่ 2ต่อมาเป็นสีดำล้วนเลยครับ DXR รุ่นเก่า ดำสนิทเลยครับ แล้วก็ท่อนสุดท้ายครับ นี่ครับดูอีกรอบหนึ่ง จุกจะเป็นสีเทาครับ นี่คือรุ่นคลาสสิกครับรุ่นแรกๆของ คันโปกีครับ แล้วเรามาดูอีกคันหนึ่งครับ เช่นเดียวกันครับ เปิดซิงครับแกะซีลใหม่เลยครับส่งตรงจากไต้หวันครับของไต้หวันแท้ 100% ครับไม่ต้องห่วงครับคัน อีบิ ครับจะมาในซองครับ ซองกำมะหยี่สีดำ DXR เมื่อกี้ก็มีนะครับแต่เขาไม่ได้ใส่ในซองมาตัวนี้ใส่เข้ามาในซองครับผมก็ดึงออกมาสังเกตด้ามเหมือนกันเลยนะครับแต่เราสังเกตดูตรงตัดระหว่าง ตัวด้ามครับเป็นสีเทาครับ ของ DXR เป็นสีดำ ตัวแบงก์ก็เป็นสีเทาครับ นี่คือความแตกต่างครับ ตัวแบงก์ก็เป็นสีเทาและตรงระหว่าง ตัวด้ามครับจะมี ไหมพัน นี่ครับจะมีไหมพันที่ตรง ปลายของแต่ละช่วงครับ เพื่อที่จะกันแตกด้านล่าง แล้วก็ตรงโคนคันครับจะเป็นสีเทาก่อนที่จะถึงแบงค์ นี่คือคัน อีบิ นะครับ ระยะเดียวกันครับผมเอามาเทียบระยะเดียวกัน คือระยะ 1.8 จุกนะครับนี่ครับจะเป็นสีทอง ทองอ่อนนะครับปลายไหมจะเป็นสีแดงครับ ปลายไหมจะเป็นสีแดง ขนาดเท่ากันครับ ถ้าเราเปลี่ยนแบริ่งก็เปลี่ยนเบอร์ 0.6 ครับ แบริ่งเบอร์เดียวกัน ปลาย ขนาดเท่ากันครับแต่ผมไม่ได้ลองนะครับว่าสามารถเอาไปใส่แทนกันได้หรือเปล่า นี่ครับข้อต่อระหว่าง ท่อน 1 และท่อน 2 และท่อน 3 จะมีไหมพันรอบครับสีทอง อย่างนี้นะครับ ไหมพันรอบกันแตกครับแล้วก็ท่อนคูณครับ แต่ของ DXR จะเป็นดำล้วนเลยนะครับไม่มีไหมพันที่ ข้อต่อแต่ละท่อนนะครับ ถ้าตามความคิดของผมตัว อีบิ น่าจะทนกว่านะครับ นี่ครับเรามาเทียบกันเลยครับ2คัน ตัวด้าม อีบิ จะเล็กกว่านะครับ ด้ามจับจะเล็กกว่า เราดูข้อแตกต่างครับแบงค์ คัน DXR จะเล็กกว่านะครับตรงโคน แบงค์ของ DXR จะเป็นสีดำแล้วก็แบงค์ของ อีบิ จะเป็นสีเทาครับ สีเทาออกเข้มๆ แล้วก็ไล่มาครับ นี่ครับระหว่างข้อต่อจะมี ตัวหนังสือบอกเหมือนกันครับแต่ตำแหน่งอยู่คนละตำแหน่ง ข้อต่อระหว่างข้อนะครับ คัน อีบิ จะมี ได้สีทองพันกันแตกครับ จุกสีเดียวกันครับ แต่ว่าไหมคนละสีนะครับไหมของ อีบิ จะเป็นสีแดง เรามาดูสเปคครับ คัน 1.8 4 ท่อนครับ ส่วนที่เล็กที่สุดคือ 0.5 ส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือบริเวณด้ามก็คือ 5.3 พอหดนะครับจะเหลือ 52 เซน ส่วน อีบิ ครับนี่คือกล่อง อีบิ ครับ 1.8 เหมือนกันครับ 180 4 ท่อนเหมือนกันครับขนาดจะเล็กกว่านะครับด้ามของ อีบิ จะเล็กกว่าและน้ำหนักจะเบากว่า นะครับผมวัดให้ดูเลยครับซื้อมาเพื่อการนี้เลยครับ อันนี้ อีบิ ครับ 16.8 ครับ ส่วนที่อ้วนที่สุด ส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับตรงด้ามจับ อันนี้ DXR ครับ 17.6 ครับใหญ่กว่านิดนึงครับ ใหญ่กว่านิดหนึ่งแต่ว่า ทรงเดียวกันเลยนะครับ ปลายครับปลายท่อนหนึ่ง 0.57 ครับ ตัวนี้เป็นปลายของ DXR ครับ นี่ครับไหมจะเป็นสีแดงครับของ อีบิ 0.55 อีบิ จะเล็กกว่าครับ แต่ว่านิดเดียวครับใช้แบริ่งตัวเดียวกันครับคือใช้แบริ่งเบอร์ 0.6 แล้วผมก็เอามาวัดกับ คันแรกครับเป็นคัน อีบิ ครับสังเกตปลายไหมจะเป็นสีแดงครับ เราดูส่วนโค้งตอนช่วงบนนะครับ ท่อนแรกๆนะครับท่อนที่3มันจะยังไม่ค่อยมี action ครับ ไหมครับมันจะเด้งๆอยู่ส่วนโค้งด้านบนครับ เราดูส่วนโค้งด้านบนครับ เห็นไหมครับ มันจะเกือบแตะเส้น180 190นะครับ แล้วก็ท่อนปลายครับท่อนปลายนี้อ่อนครับ มันจะชี้บริเวณ150ลงมาเกือบถึง140นี่คือคัน อีบิ นะครับเรามาดูภาพรวม ผมจะเทียบระหว่าง2คันนะครับ พอเราสะบัดนะครับ action จะเริ่มที่ ท่อนที่2และท่อนที่1ครับ ท่อนที่2จะเริ่มอ่อนครับแล้วก็ ท่อนปลายก็จะอ่อนมาก และนี่เป็นคัน DXR ครับ คัน DXR ไหมจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับคัน DXR สังเกตดูว่าส่วนโค้งด้านบนนะครับ เนี่ยครับมันจะเริ่ม มี action ตั้งแต่ท่อนที่3แล้วนะครับ ดูครับ มันต่ำลงมากว่าคัน อีบิ เยอะมากเลยครับคัน DXR ส่วนสุดท้ายครับท่อนที่1ต่ำลงมามากกว่า140เราลองมาสะบัดดูครับ นี่ครับคัน DXR ท่อนที่2และท่อนแรก อ่อนมากครับมันจะเริ่มมี action ตั้งแต่ท่อนที่3เลยครับสำหรับคัน180ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามชมคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็น ความรู้ของผมโดยเฉพาะนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ